สวัสดีครับผมพบกับผมคือเก่าครับโอโลโนลูกอีสานครับมองนี้มองเก่ามองเดิมครับผม หลังจากที่ผมไปอัปเดตสวนมันมาครับผมก็ได้หน่อไม้มาหาหน่อครับเดี๋ยวผมสิมาปอกต้มครับผมต้มกินกับแจ่วกะปิแซ่บๆมานะ แบบว่าหรือว่าตำบักหุ่งเผ็ดๆเนาะ แซ่บบักคักพุ่นนี้ครับเดี๋ยวผมสิขอเวลาต้มให้มันหายขมประมาณจักสองชั่วโมงสามชั่วโมงหมดแล้วครับต้มฟืนนะครับเนาะ โอเคครับเขาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับโอโลโนลูกอีสานแหน่เด้อครับอย่างน้อยๆก็เบิ่งให้จบหรือว่าเบิ่งสักเกินครึ่งก็ยังดีเนาะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะครับเนาะจั่งใดก็มาติดตามกันเลยครับผม
บ่เคยปอกหน่อไม้จักเทื่อเลยครับ
นี่ครับผม เดี๋ยวผมสิต้มเนาะครับเนาะ นี่ครับ หน่อไม้เทื่อแรกเลยครับนี่ที่ปอกต้มนี่สเปะสปะจักหน่อยก็ <laughs> บ่ว่ากันเนาะครับเนาะมือใหม่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิต้มกินกับแจ่วกะปิครับผมติดตามกันเลยครับขออนุญาตต้มก่อนครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบครับผมพบกับผมนะครับ นี่โอโลโนลูกอีสานครับหลังจากที่ผมไปหาหน่อไม้มาครับไปสำรวจป่ามันครับผมได้หน่อไม้มาประมาณห้าหน่อนี่แหละครับแล้วผมก็มาทำการปอกการต้มครับปอกกะสเปะสปะจักหน่อยเนาะครับบ่เคยปอกบ่รู้ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดครับนี่แหละครับครั้งแรกในชีวิตก็เรียนรู้เอาเนาะครับเนาะ นี่ แจ่วกะปิครับผม ตำสดๆร้อนๆครับใหม่ๆครับหอมบักคัก อื้อหือเดี๋ยวผมสิเทสให้เบิ่งเลยครับนี่ นี่ครับผม นี่ อื้อหือ โอเคเลยครับผม สุดยอดครับ นี่ มีอีกอย่างหนึ่งครับ ระบบหมุนครับ ป่นปลาครับผม ป่นปลาทูเนาะแซ่บคือกันครับ อืม กินกับหน่อไม้ของเราเนี่ยครับ แซ่บอย่าบอกไผเด้อ อืม เอ้า แซ่บเสยครับ อืม อืม เข้าท่าครับเข้าท่า นี่ ระบบหมุนอีกเช่นเคยครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ครับ ใส่เนื้อไก่เนาะบ่มีกระดูก นี่ โอ้ขออนุญาตเด้อขอโทษนะครับแสงบ่ดีจักหน่อยครับ นี่ครับ อืม อืมแซ่บเสยครับ อืม ขอโทษด้วยครับเป็นระบบหมุน ข้าวเหนียวของเราครับ อืม เมื่อคืนนี้ผมคิดว่าฝนสิตกครับนอนอยู่ มันร้อนแรงครับนอนบ่หลับครับ ระบบแอร์ธรรมชาติก็ใช้งานบ่ได้ครับ <coughs> บ่มีลมบ่มีหยังเลยครับ วานฝนสิตก หยอดมาประมาณสามสี่เม็ดนี่ครับ เซาครับคืนนี้ เชื่อผมสิหลับตีสองครับ สุดยอดอากาศเมืองไทยครับ เทิงแล้งเทิงร้อนครับ ดำนาก็บ่แล้ว เพราะว่าบ่มีน้ำดำครับ รอฝนอย่างเดียวครับ เนี่ยคนอีสานครับ ดำนาก็ดำ พลาดดำแบบบ่มีน้ำครับผม แห้งแห้ง ดินพอเปียกเป็นผงนี่ครับก็ เอาเสียง เอาเสียมนี่สับแล้วก็ปักกล้าลงไปครับผม นี่แหละผมบ่เคยเห็นก็ได้เห็นครับว่ามันแล้งครับ อืม อืม โอเคมากเลยครับผม อืม อร่อยมาก <chuckles> ป่นก็แซ่บครับ ปลาทูนี่แม่เพิ่นป่นเนาะครับเนาะ ปลาทูนี่แม่เพิ่นป่นมื้อเช้านี้เนาะ แต่ว่าแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่นี่ผมแกงเนาะ แล้วก็น้ำพริกกะปินี่ผมตำเองเนาะครับ ตำมื้อเช้า หน่อไม้นี่ก็ต้มเองครับ ปอกเองต้มเองครับผม แซ่บคือเก่าแซ่บเสยครับผม อืม แซ่บเลยครับ ป่นปลาทูกับต้มหน่อไม้เข้ากันเดะครับ อืม เข้ากันคือเก่าครับ โอ้ ไก่นี่แหม อยากสิต้มบ่หนิ เลี้ยงไก่ไว้อยู่บ้านแต่ว่าเป็นไก่ปล่อยครับ บ่มีคอกล้อมครับ บ่มีเล้าให้มันครับ เวลานอนมันขึ้นนอนเทิงต้นลำไยครับผม นอนตามธรรมชาติเลย เลี้ยงแบบง่ายง่ายครับ นี่ครับ วนเวียนวนเวียนจั่งซี้ล่ะครับ เตรียมตัวถืกค้อนครับ อืม อืม เข้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้แหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจครับผม อืม แซ่บเสย อืม สดอะไรครับ แซ่บกะด้อกะเดี้ยครับ ตำเองแซ่บเองครับผม เบิดเท่านั้น อืม ขอโทษนะครับ เสียมารยาทไปนิดนึงครับผม ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย ร้อนคือเก่าครับผม บ่ไหวบ่ไหว วานฝนสิตกเมื่อคืนนี้ก็บ่ตกเว้ย ฝนตั๋วคนครับ ฝนบ่ตกหลายนี่ ไถนาไว้บักหลายไร่ครับ นาโนนครับ แห้งบ่มีน้ำครับ ได้แต่นาหลุบครับ ถ้าบ่ได้ดำนาปีนี้ก็คือว่าซื้อข้าวกินครับผม ทั้งปีเลยครับ จนถึงปีหน้าครับผม รถไถก็มาเก็บในบ้านเรียบร้อยแล้วครับ ผานไถคาด อื้อ เอามาเก็บ ผานปั่นเก็บในบ้านหมดแล้วครับ เพราะว่าถ้าเอาไว้นาก็กว่าฝนจะตก เดี๋ยวมันหายเนาะครับเนาะ ก็เลยเก็บของเข้ามาบ้านหมดแล้วครับ เตรียมตัวไปเฮ็ดอย่างอื่นครับผม ผมว่าถ้ามันสิตกอีกบัดทีนี้ก็คือว่า นั่นล่ะครับ มาท่วมเทื่อเดียวครับ ตกสองมื้อน้ำท่วมแล้วก็ไปครับ อืมอืมอืมโอเคเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่ผมหามาเองเนาะ แล้วปอกต้มเองครับผม เฮ็ดกินเองครับ แซ่บๆครับผมนี่ มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะครับ เป็นคลิปแบบว่าไปหาหน่อไม้มาแล้วก็ปอกต้มกินแล้วก็เฮ็ดกับข้าวกินเนาะครับเนาะ ก็จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ ทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามให้กำลังใจกับโอโลโนลูกอีสานครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับผม คลิปนี้เอาส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ดูแลสุขภาพกันทุกคนครับผม